สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้มีข้อมูลสำคัญระดับชาติที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนไทย ที่ได้รับการจัดเก็บข้อมูลจปฐก็คือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคณะกรรมการอำนวยการงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือพชช แต่ว่าเจ้าภาพและหน่วยงานที่ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นเลขาของคณะกรรมการชุดนี้ ก็คือกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะ ข้อมูลพื้นฐานที่ว่านี้มีอะไรบ้างลองไปดูกันนะคะ การจัดเก็บจปฐจัดเก็บทุกครัวเรือนในชนบทค่ะ ทั้งสิ้น แปดล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือนจาก เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้านนะคะ โดยมีประชากรที่ให้ข้อมูลทั้งหมด สามสิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ คือผู้หญิงร้อยละ ห้าสิบจุดเก้าสาม ผู้ชาย ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานต่อไปนะคะ ก็คือครัวเรือนและประชากรในชนบทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีครัวเรือนมากที่สุดนะคะ สามจุดสามเจ็ด ล้านครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ มีประชากรมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดหกสาม นะคะ หรือว่า สิบสองจุดแปดหก ล้านคนค่ะ มากกว่าหนึ่งในสามของประเทศก็คือครัวเรือนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เองนะคะสำหรับช่วงอายุของประชากรในชนบท ถ้าเทียบจากพีระมิดที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้สรุปออกมานะคะมีคนอยู่ในวัย หกสิบ ปีจำนวนเท่านี้ค่ะ ก็คือฝ่ายชายมีร้อยละ สิบสามจุดแปดหก ผู้หญิงมีร้อยละ สิบห้าจุดหกหนึ่ง นะคะ รองลงมาก็คือวัย ห้าสิบ ถึง หกสิบ ปีจะอยู่ในฐานด้านล่างนี้นะคะ แต่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าวัย ยี่สิบหก ถึง สี่สิบเก้า ปี เป็นประชากรจำนวนมากที่สุดค่ะ โดยมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยนะคะ ผู้หญิงมีร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ผู้ชายมีร้อยละ สามสิบหกจุดเก้าเก้า ค่ะ ถัดลงไปก็จะเป็นช่วงอายุที่น้อยลงเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าสัดส่วนของคนที่มีอายุมากแล้วก็ วัยผู้สูงอายุจะมีสัดส่วนมากกว่าวัยแรกเกิดจนถึงราวๆ สามถึงห้า ปีเนี่ยต่างกันจำนวนมากค่ะ นี่ก็เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับระดับการศึกษาของคนไทยในชนบทก็จะเห็นตามภาพนี้ค่ะ จบชั้นประถมศึกษามากที่สุดนะคะ ร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองแปด มัธยมศึกษาตอนต้นร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ตอนปลายร้อยละ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็จบปริญญาตรีขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ค่ะลำดับต่อไปข้อมูลที่น่าสนใจคืออาชีพของคนไทยในชนบทที่จปฐจัดเก็บออกมานะคะ อาชีพทำนายังคงเป็นอาชีพที่มากที่สุดของคนไทยในชนบทนะคะ อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบห้ จุดสองศูนย์ ถัดลงมาก็เป็นการรับจ้างทั่วไปทำสวนแล้วก็ทำไร่ค่ะ ข้อมูลต่อไปเป็นเรื่องของศาสนาของคนไทยในชนบท ยังพบว่ามีผู้ที่นับถือศาสนาพุทธมากที่สุดนะคะร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกห้า อันดับรองลงมาก็คืออิสลาม คริสต์ แล้วก็ศาสนาอื่นๆค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่ข้อมูลพื้นฐานก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าในรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สิ่งที่ได้เป็นการวิเคราะห์จากจปฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้องเรียนถามท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านขวัญชัยวงศ์นิติกรนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ เห็นข้อมูลต่อไปแล้วน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกคุณภาพชีวิตของคนไทยเป็นยังไงคะ
ครับอย่างอย่างที่เรานำเรียนว่าเรามี ห้า หมวดนะครับและมี สามสิบ ตัวชี้วัด อย่างหมวดแรกเนี่ยหมวดที่หนึ่งว่าด้วยสุขภาพดีเนี่ยเรามี
ค่ะ
เจ็ด ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของข้อมูลของคนไทยการพัฒนาไทยเนี่ยก็คือเด็กแรกเกิดเนี่ยสิบสอง ปี ได้รับวัคซีนป้องกันโรคร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตัวชี้วัดที่สองเนี่ยมีบ้านอยู่พักอาศัยในครัวเรือนมีความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าคนไทยพัฒนาตัวเองในการป้องกันทรัพย์สินตัวเองทำนองในการการทำหน้าที่ของตำรวจที่ตำรวจก็ดีของกำนันผู้ใหญ่บ้านกฎหมายก็ดีค่อนข้างจะปลอดภัย
กฎหมาย ค่ะ อืม
นะฮะการศึกษานะครับการศึกษาเนี่ยมีข้อแม้อยู่นิดว่า หกถึงสิบสี่ ปีเนี่ยการศึกษาบังคับ เก้า ปีเนี่ยเก้าสิบเก้า จริง คือกฎหมายภาคบังคับของการศึกษาบังคับโอเคประสบความสำเร็จครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยมีร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด
โอ้โห
แต่ยังตกอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเก็บจาก สามสิบ ล้าน เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ดนี่ยังสาม
คือดูตัวเลขนี้น่าดีใจแต่ว่าจริงๆ
ยังเป็นหมื่นหมื่นครัวเรือนยังเหลืออีกหลายหมื่นครัวเรือนครับ
เหลืออีกหมื่นครัวเรือน
ครับแล้วก็ปลูกฝังค่านิยมไทยมี หก ตัวชี้วัด คนสูงอายุได้รับการดูแลจากคนในครัวเรือนชุมชนหรือภาครัฐเนี่ยสูงสุด
รายได้รายจ่ายเป็นยังไงคะ
จากภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยนะครับรายได้ของคนไทยเฉลี่ยนะครับที่เราเก็บได้จากประมาณแปดล้านครัวเรือนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เฉลี่ยนะฮะก็มีรายจ่ายก็คนประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เพราะนั้นคงเหลือเฉลี่ยเนี่ย สองหมื่นหกพัน ถ้ามาเทียบกับปลายภาคแล้วเนี่ยภาคที่มีรายได้ดีที่สุดก็คือคนภาคกลาง
ค่ะ
มีถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน แต่เขาก็มีรายจ่ายสูงขึ้นไปด้วยนะฮะจะมีเงินออมที่เขาเหลืออยู่เนี่ยประมาณ สามหมื่นสองพันนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะลดต่ำที่สุดก็คือ
ค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่รายจ่ายเขาก็ต่ำไปด้วย
ค่ะ
นะประเภทข้าวเหนียวกับส้มตำกินรวมกันได้ อันนี้ก็จะเหลือ สองหมื่นสี่
<laughs> สามภาคนี้เฉลี่ยพอๆกันนะคะ
พัน พอๆกันนะครับจะมีภาคใต้เนี่ยที่รายได้สูงกันนิดรองจากภาคกลางครับจังหวัดที่มีรายได้เฉลี่ยสูงสุดเนี่ยเราก็นึกว่ากรุงเทพไม่ใช่นะฮะที่สูงสุดกลายเป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับแต่อาจจะเป็นกรุงเทพเราไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บทั้งหมดอยู่ที่ว่าการประสานกทมเรายังไม่ได้เก็บจากบริษัทหลักทรัพย์ใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ยเรายังก้าวล่วงไม่ถึงเรายังเก็บในภาคชนบทอยู่ส่วนต่ำสุดนี้นะครับประเทศที่ท็อป
ค่ะ อืม ปทุมธานีเหรอคะท่าน อ่า
สิบ ที่สุดก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับ
แม่ฮ่องสอนไกลปืนเที่ยง
เนื่องจากอยู่บนภูเขาเป็นชาวเขามาก
อืม อืม
การจราจรติดต่อต่างๆค่อนข้างจะต่อกับโลกภายนอกได้ได้น้อยจะโตเป็นเฉพาะจุดเช่นปายกับเมืองเท่านั้นนอกนั้นอยู่ในเขตชนบทหมดอยู่บนภูเขา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายได้เขาจะค่อนข้างจะน้อยจำนวนครัวเรือนที่เราพูดกันที่นี่ฮะที่ว่ามัน
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อเราหามาแล้วเนี่ยยังมีอีก สี่หมื่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนที่ รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น นะจังหวัดที่มีครัวเรือนตกเกณฑ์รายได้มากที่สุดก็อย่างที่ว่านะครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยมาก สี่พัน ครัวเรือน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาที่อยู่บนดอยแต่เขาก็มีความต้องการต่ำมีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เขาพออยู่ได้แต่คุณภาพชีวิตไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเสื้อผ้าอาจจะมีแค่สามชุดสี่ชุดแค่นั้นเองในครัวเรือนเห็นไหมฮะชาวเขาที่บ้านไปโล่งๆแล้วมาก่อไฟอยู่ตรงกลางนั่นก็คือการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายเท่านั้นเองเขาไม่สามารถจะซื้อผ้าห่มแจกลูกหลานให้ครบทุกคนได้
ค่ะ ค่ะ อืม จปฐ.ไปจัดเก็บระดับความสุขของคนในชนบทให้ทราบด้วยเหรอคะ
ครับ ความสุขมวลรวมต้องมีฮะในพระสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาจัดลำดับ
นี่เป็นกระแสโลกเลยนะคะ
ใช่ครับความสุขเขาเรียกความสุขมวลรวมของของของบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาก็จะประเมินตัวเขาเองเนี่ยในระดับความสุขเนี่ยเข้าทางไหนคนไทยในชนบทเนี่ยเราเฉลี่ยแล้ว เจ็ดจุดเก้าเจ็ด ถึงจะจนยังไงเนี่ยแต่ความที่สังคมมีความเป็นพี่น้องสูงมีความเป็นอบอุ่นอย่างเงี้ยฮะมีเพื่อนมีพี่น้องมีญาติมิตรเนี่ยจะช่วยคลายความทุกข์เขาลงไปได้เยอะมาก
อบอุ่น อ๋อ ประเด็นที่สะท้อนออกมาจากจปฐ.ว่าคนไทยยังต้องการพัฒนาเรื่องเหล่านี้ก็คือตัวที่ตกเกณฑ์มากที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการเรียนต่อเนี่ยฮะเราเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยจบแค่การศึกษาภาคบังคับพอคนไม่เรียนต่อเนี่ยคุณภาพของคนมันก็ต่ำ ทำอย่างไรคนไม่เรียนต่อถึงจะมาฝึกอาชีพ
ค่ะ
ให้มีช่างให้เป็น skill ในการเพิ่มจากการฝึกทักษะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะฮะอันนี้กระทรวงศึกษาต้องไปคิดหรือว่าทบวงมหาลัยของรัฐหรือ คลัสเตอร์ของว่าด้วยอุดมศึกษาเนี่ยต้องไปคิดแล้วว่าเราจะผลิตคนสายไหนออกมาที่ต่อสู้เราบอกเราผลิตสายปริญญาตรีออกมาเยอะเนี่ยแต่คนมันไม่ไปถึงม
ค่ะ ค่ะ
หก
ค่ะ
มันจบแค่ป สี่อ่ะ
ค่ะ
มันจะขึ้นไปได้ยังไง
อืม
อีกอันหนึ่งนะฮะเด็กไม่กินนมแม่หกเดือนเนี่ย สิบเอ็ดจุดหกสาม อันนี้สำคัญมันทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเกิดภูมิแพ้เยอะมากมายเพราะขาดภูมิต้านทานจากพ่อแม่
ค่ะ
นะครับคนในครัวเรือนสูบบุหรี่ยังมีถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ อยู่ที่พ่อแล้วพ่อดูดเนี่ยลูกติด
อืม
สังเกตได้ถ้าพ่อสูบให้พ่อเห็นเดี๋ยวต่อไปลูกจะสูบบุหรี่
เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น
ไม่ไม่ได้มีการจากการพิสูจน์มาแล้วเป็นอย่างนั้นหมดเกือบทุกกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับคนอายุมากไม่มีอาชีพไม่มีรายได้แต่ยังดีว่ารัฐยังดูแลอยู่ในอนาคตเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณสายสวรรค์เห็นเนี่ยมันเริ่มฐานใหญ่มากกว่าตัวพีระมิดตัวล่างแล้ว
ค่ะ
นะฮะเอจจิ้งจะเกิดขึ้นในโลกเราทำอย่างไรจะเอาคนผู้สูงอายุเนี่ยให้ช่วยเหลือตัวเองได้กลับมาช่วยเหลือสังคมได้ไม่ต้องให้เป็นภาระกับสังคมมากได้
บางคนอาจจะยังมีเรี่ยวแรง สายตายังดี สติปัญญายังดี
ถูกต้อง
ก็ทำงานได้อยู่
ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้
อืม
ให้เป็นอาสาสมัครดูแลซึ่งกันและกันได้
ค่ะ
สอนลูกหลานได้สุดท้ายนะครับคนในครัวเรือนดื่มสุราเนี่ย <laughs> ยังมีเกือบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดเจ็ดสอง นะครับ <laughs> ซึ่งสังคมชนบทจะเจออย่างนี้มากเป็นล้านล้านครัวเรือนนะฮะ
ค่ะ
นะฮะถ้ายัง ส่งเสริมให้มีการโฆษณาให้มีการขายเหล้าขายบุหรี่ในที่สาธารณะให้เห็นเป็นเรื่องโก้เก๋ว่าใครดื่มสุราแล้วโก้เก๋มีเอ่อเป็นคนที่มีชนชั้นอะไร อย่างเงี้ยมากๆนะครับต่อไปเด็กเราก็จะมีสภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ
ในอนาคต
อยากจะให้ศึกษาข้อมูลของจปฐโดยละเอียดนะคะ จะได้เห็นว่าเกณฑ์ที่บอกว่าผ่านเกณฑ์ตกเกณฑ์ ทางจปฐเขาเรียบเรียงประมวลผลไว้แบบเรียงลำดับเลยนะคะจริงๆมากกว่านี้มาก
เรียงลำดับนะครับ
แต่ว่าตัวชี้วัดที่เรายกมาในรายการ ห้า ตัวชี้วัดแรกเนี่ยก็น่าตกใจมากที่เรียบคิดว่ามันสะท้อนอะไร
ครับ
แล้วก็อยากจะให้สังคมมุ่งแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครับเอ่ออย่างอย่างผมเรียนได้เรียกว่าถ้าเรารู้ปัญหาของเราเนี่ยว่าเราเกิดจาก สุรานะเกิดจากคนสูงอายุที่มีมากขึ้นเกิดจากเด็กที่เราไม่ได้มีการเรียนต่อถึงนึงเรียนต่อเนี่ยถึงจบปริญญาตรีมันเป็นสายสังคมมันไม่ได้ผลต่อการพัฒนาประเทศมันไม่ได้ผลให้คนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศในการช่วยเหลือตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็ กลับไปสู่ภาคการเกษตรที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่มีเกิดการพัฒนาขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันจะเป็นเกษตรมันต้องเป็นเกษตรทางเลือกเกษตรที่มีการพัฒนามีอินโนเวชันต่างๆเนี่ย
ใช้เทคโนโลยีเข้าไป
ถูกตั้งมันถึงจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้เช่นเราจะผลิตข้าวเนี่ยมันควรจะเป็นข้าวอินทรีย์
อืม
ข้าวสังหยดหรือข้าวที่เป็นพันธุ์นี่มันขายได้โดยไม่ต้องไปรอราคาประกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งในหลายจังหวัดเขาทำได้ถ้าเขาเอาความรู้ที่เขาจบปริญญาตรีกลับมาทำ
ค่ะ
แต่ถ้ายังให้คนที่ยังจบป สี่ มาทำอยู่เนี่ยมันก็จะสืบทอดสิ่งเหล่านี้ไปนาน
ค่ะ
ถ้าไม่มีการพัฒนาทักษะฝีมือหรือเพิ่ม คุณค่าศักยภาพคนเนี่ยโอกาสจะยากอีกเรื่องประเด็นหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่า คนไทยในรุ่นใหม่เนี่ยจะทานอาหารเนี่ยหลากหลายตามกระแสสังคมซึ่งถ้าไม่ได้ทานนมแม่ไม่ได้สร้างระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้องค์ความรู้ที่ดีพอเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะไปเสียค่าดูแลคนแก่ตอนอายุหกสิบ
ค่ะ
อีกมากมายโรงพยาบาลก็จะล้นอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีทางให้ผลิตอีกมาโรงพยาบาลตำบลด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ก็ไม่มีทางถ้าคนไม่มีทางป้องกันตัวเองได้
ค่ะ
โดยไม่มีความรู้
จริงๆแล้วมันสะท้อนสะท้อนหมดเลยถ้าเราดูทั้งตารางนะคะ
ครับอยากจะฝาก ครับ
สุขภาพชีวิตการศึกษาการดูแลครอบครัวแล้วก็โดยรวมส่งผลไปถึงอาชีพ
การเป็นองค์แบบที่ดีให้แก่ครอบครัวด้วย
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือข้อมูลของจปฐนะคะความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานที่ลงไปจัดเก็บทุกๆปี
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นอย่างสูงที่อธิบายให้เราเห็นภาพในเรื่องนี้นะคะขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณสายมันขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือ Variety Today by สายสวรรค์ Khayanying นะคะท่านสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์จากข้อมูลจปฐได้อย่างเต็มตามศักยภาพตามความสนใจของท่านเองด้วยนะคะและถ้ามีเรื่องราวเหล่านี้สามารถเข้าไปพูดคุยกันผ่านทางช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะวันนี้ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและดิฉัน Saisawan Khayanying ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ